ให้มา
ได้เราสายแว้น
เนี่ยคู่คันกันเลยไป
ไปพี่เจไปก่อนเลย เออ กี่ช้างวะ
เอา
ไอ้เหี้ยอะไรอีกแล้ววะ
ไปเลยไปเลยไปเลย
ไปเลยไปเลย
ไม่มีใครล้มใช่ไหม
ไม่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 
อ้าวควายตำรวจรถคว่ำ ข้างหน้าเบี่ยงขวานะฮอมาแล้วฮอมาแล้ว
ว่าจะว่าจะแดก
โอ้ต้องชะลอแล้วตรงเนี้ย ไอชินชินชิน
โอ้ยนึกว่าล้มล้ม
ไอ้เหี้ย
มันดูแลกันให้ดีๆนะ
เร็วเร็วเร็ว
ตำรวจโดนรถชนตาย
กีกี้พี่มาแล้วกีกี้ โอ้ยกี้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 พี่ล้มกี้ thank you thank you
โอ้ชินชินชะลอก่อน
โอ้ย
เดี๋ยวเคลียร์ข้างหน้าให้
ปะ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 
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เคลียร์เคลียร์รถตำรวจคันนี้กัน ไป
ไปเลยไปเลย
สวัสดอืมเกือบ
สว่านมาว่ะรีบเลยรีบเลย
โอ้
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
ขึ้นเขาขวาขึ้นเขาขวาเลยขวาเอ้ยซ้ายซ้ายไม่ใช่ขวาเยอะ ไม่ต้องเคลียร์ฮอนะไปเลยนะ โอ้ยเฮ้ยเอ้ยกูตายไหมเนี่ยกู อ้าว
เจอ
พี่ขอโทษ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  โอ้ยได้อยู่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 
คนคนขับฮอตายคนหนึ่งแล้ว ชิ้นเคลียร์มงเลย
รอนิดนึงรอนิดนึงนิดนึงนิดนึงพี่โดนยิงนัดเดียวตาย
หมด
ไปเลยไปเลยไปเลยพุ่งเลย
โอ้ต้องเบาลืม
เล็กเล็กเล็กเบาๆนะเล็ก
เราช่ำชองก็บอกแล้ว
ช่ำชองอย่างเงี้ย
<laughs>
กี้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  เกี่ยวไอ้กี้วะ
จุดสำคัญนะ
บนเขาทีไรบนเขาทีไรนี่กี้มันจุดสำคัญทุกที มันขับรถ
เอ้ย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  นะครับชะลอครับตรงนี้ ปรึมปรึม อุ้ยอุ้ยอุ้ย ไอ้เหี้ยเบียดจังเลย คงรู้จุดเนาะ ไม่ต้องรอแล้วแหละ
เบี่ยงเบี่ยงขวาหน่อยไปเลย
อ่ะเว้นเว้นเว้นไปทีละคน
เอ้ย ทำไมทำไมพี่ตกต่ำอยู่เรื่อยเลยวะ พี่ตกต่ำกว่าคนอื่น
อย่ากด อย่ากด
งัด
เฉยเลย
กด S กด
อย่ากดอะไร
S ไว้ดิกด S กด
งัดหัวขึ้นดิ
S กด S กด S กด S ไว้กด
งัด
S กด S
งัดหัวขึ้นดิ
กด S กด S เฉยๆก็พอ
เอารถมารับฉันที โอ้โหจะลงไปไงวะเนี่ยกู พี่ว่า พี่ว่าคราวนี้พี่คงพี่คงทำเสียว่ะ
เดี๋ยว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 ไกลแล้วนะเนี่ย
พี่ลง ลงโคตรไกลเลย
ถึงเรือแล้ว ถึงเรือแล้ว
เหมือนเหมือนจะตกเขาตายเลย คือเออ
ใจเย็นใจเย็น
เออคือเออคือ โอ้แม่งเบรกไม่อยู่ เบรกไม่อยู่
อ่ะ ว่ามีเรื่องละ
เวอร์ด็อกเวอร์ด็อก
เฮ้ย เฮ้ยยากโธ่
อุ้ย
นักปีนเขาระดับตำนาน
รอรอรอ
เอารถมากี้
เออขี่เรือไปรับก็ได้
อ้าวผมผมมาถึงถึงเรือแล้ว
อ่า
เออขี่เรือมารับเลย
เดี๋ยวขี่เรือไปรับขึ้นขึ้นเด็กๆขึ้นขึ้น
เมอร์ดอกแม่งโคตรทำเสียเรื่องเลย โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยเมาเมาเมาโอ้ยเมาเมา
ไปไปไปเร็วเร็วเร็ว
โอ้แล้วเป็นเนินขึ้นอีกไอ้สัตว์
User joined your channel.
เฮ้ยมีนักปีนเขา
เฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวข้างหน้าไปได้ไหมเนี่ย
โอ้ยเป็นเนินเป็นเนิน
โอ้ยน้ำเชี่ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
น้ำเชี่ยวน้ำเชี่ยวเชี่ยวมา
ขึ้นได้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 ไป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 
ไหน มัน
วัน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 ไหนวะ
มาแล้ว
ปั่นหัวปั่น
<laughs> ทับตาย
เรือปั่น
มามามาจอดจอดเฉยเฉยจอดเฉยจอดเฉย
หัวตายเลย จอดเฉย
เฉยแล้วเนี่ยน้ำพัด
spacebar ขึ้นกด F เลย
ไป
ไปโว้ย
เออ
เดี๋ยวเรือแป๊บดิ
ไม่เอาเรือระเบิดยังไง
ไม่เอาเรือระเบิดยังไง
อ้าวทำไมเวลาหายเดี๋ยวเดี๋ยวเวลาหาย
เออเวลาหายเราขึ้นเรือแล้ว
เออ
ได้ขึ้นเรือเวลาเราก็หาย
เราเล่นตั้งแต่ตีไหนครับ
ตีสองครับสองครับ
ตั้งแต่ตีสองครับ
ถึงตีไหนครับ
ตีอะไรครับตีอะไรครับ
ตอนนี้ตีสี่สิบแปดครับ
ตีสี่
ยัง ไม่รู้ว่าจะผ่านหรือเปล่า
ผ่านที่นั่นแหละเออ
คงผ่านแล้วมั้ง เนี่ยจุดแล้วเนี่ยสุดท้ายแล้ว
ห้ามปาระเบิดเล่นนะ
ไปปาระเบิดเลย
มามาเดี๋ยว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 
เฮ้ย จะดีแล้ว
เอาสักหน่อยแล้วกันหน่อยแล้วกัน
ผ่านโว้ยผ่านโว้ย
เออได้นอนแล้วสัตว์
ไหนสุดก็ได้นอน เอ๊ะกว่าจะได้นอนเดือนเท่าไหร่เนี่ยได้คนละกี่แสนเนี่ย
เดี๋ยวรอดูฮะ
อ่า
เหลือหกแสนแปดสองคน
โอ้หายไปเป็นครึ่งอ่ะ
ล้านสอง
ล้านสอง
skip ได้ไหมฮะง่วง
สกิปไม่ได้ด้วย
อ่า